เข้ามาชมได้ครับเข้ามาชมได้ครับท่านผู้ชมครับเข้ามาชมได้ครับตะกร้อครับไลฟ์สดอยู่ครับ เข้ามาชมได้นะครับ ตะกร้อเหลี่ยมเล็กๆครับเหลี่ยมไม่ใหญ่เข้ามาชมได้ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะเบนซ์นะเข้ามาชมแล้วขอบคุณครับ สนามชุมชนวัดอาวุธนะครับไปดูย้อนหลังในช่อง Pol Silver ครับตะกร้อ ชม YouTube ได้นะครับนะ เหลี่ยมนี้3-3เสียแค่ข้ามฟรีนะครับ ขอบคุณครับ แต่ก็ส่งท้ายปีเก่านะครับ เดี๋ยวปีใหม่ค่อยเจอกันใหม่นะครับ มีเหลี่ยมเล็กๆเหลี่ยมใหญ่ๆให้ดูนะครับช่อง Pol Silver YouTube นะครับเข้ามาดูได้นะครับ ดูย้อนหลังได้นะครับ เอาอยู่ครับเหลี่ยมนี้อยู่ออกครับตรงนี้ออกครับ ขอคอมเมนต์หน่อยครับท่านผู้ชมครับเสียงภาพชัดเจนครับ อภิวัตยกเข้าไปสวยครับนาดเชียร์เข้าไปเอ้า แตกครับ แตกครับแตกครับ แต้ม3-1นะครับเสิร์ฟออกอีกครับ ชิมคานิมี่เสิร์ฟออกครับแต้ม3-1นะครับ มีเงินรางวัลนิดหน่อยนะครับคู่นี้เบนซ์มีเงินรางวัลนิดหน่อย แล้วก็เหลี่ยมเล็กๆ เหลี่ยมเตะกันได้เหลี่ยมเล็กๆ ขอบคุณครับที่เข้ามาชมครับ ชิมคานิมี่ยกเข้าไปสวยครับตรงนี้เตะเข้าไปเปิดได้ครับ ดุงยกเข้ามาครับเอาพิสารเอาเปิดได้ครับ นายกเข้าไปนะเน็ตหวานเจี๊ยบโอ้โห ว่าแล้วเข้าช่องหวานเจี๊ยบเลยครับตรงนี้ครับ แต้ม3-1นะครับ เอาหยอดเอาได้โอ้แตกครับลูกนี้พี่วัดแตกครับลูกนี้ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ เปิดได้ครับยกขึ้นไปสวยครับนัดโอ้โหลูกนี้นัด บินแล้วครับลูกนี้บินไม่ข้ามครับลูกนี้บินไม่ข้าม แต้ม2-3ครับ เอาเปิ้ลสารคามเสิร์ฟไม่ข้ามอีกครับ สารคามเสิร์ฟไม่ข้ามอีกคิมคาเนมี่เสิร์ฟไปครับ เอาเปิดได้ครับ ดุงสินทรัพย์ยกเข้ามาพิสันเอาล้นมาอีก อย่างนี้ก็เรียบร้อยนะครับได้แต้มครับหวานเจี๊ยบได้แต้มแล้วครับ แต้ม4-2นะครับ เตะดีครับเกี่ยวดีครับลูกนี้ครับ ขอฝากช่องหน่อยนะครับช่อง Pol silver ตะกร้อชุมชนนะครับฝากช่องน้องใหม่ในวงการหน่อยนะครับ กำลังฝึกเล่นตะกร้อครับชมรมเราครับยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับ ฝึกไปเรื่อยๆครับ ขอเวลาอีกสัก2 ปีครับ รับรองว่าตะกร้อมันแน่นอนนะครับชุมชนวัดอาวุธนะครับ แต้ม2-4นะครับเปิ้ลเสิร์ฟทิ้งโด่งมาชิมเปิดสวยอภิวัตยกขึ้นมาสวยทำไงครับหยอดโอ้โห ลูกนี้ไม่หยอดเลยครับปาดยาวเข้าช่องเลยครับ ขอคอมเมนต์นะครับ จุกจุกจุก จุกตื่นยังจุกอ่ะ เปิ้ลยกขึ้นมาสวยครับพี่สารเชียร์มาโอ้ยเชียร์ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับเชียร์ไม่ข้ามครับ ลูกมึง จุกจุกตื่นยังจุก เข้ามาชมคอมเมนต์หน่อย คู่นี้ฝั่งไหนชนะจุก
คิดว่าเป็นลูกระเบิดเหรอไม่รับกันเลย
ว่าเดี๋ยวนู้น นี่มา เจ้าไหนปีใหม่ ฝากดูน้องหน่อยนะร้านค้านะ ฝากดูน้องขายของหน่อยนะเผื่อมันกินเมาเผื่อมันกินเหล้าอะไรเมา นะ นี่เราก็ กินแกงเข้า หน่อยหน่อยนะ ดูให้หน่อย มันเมาแล้วรั่ว ยก มายังมาขอกกกล้วยยังจุกเนี่ย ขอร้องขอจุกอยู่นะขอร้องขอจุกอยู่นะ เพิ่งไลฟ์เฟซปกติไลฟ์ YouTube เพิ่งไลฟ์เฟซ เดี๋ยวค่อยไปดึงลง YouTube อีก เอาอยู่ ไม่อยู่ครับไม่อยู่ จุกกลับมาดูหวยต้นมะขามด่วนนะพี่วัดบอก ปีใหม่รวยปีใหม่รวยสุขภาพแข็งแรงรวยรวยล่ำล่ำซ้ำด้วย ล่ำให้ซ้ำทุกคนนะครับ คนที่เข้ามาดูนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย ปีใหม่นี้ครับ และขอให้แอดมินรวยด้วยกันนะครับ เปิดได้ครับไอชิมยกเข้าไปนะทำไง เชียร์ลูกนี้ลงครับลูกนี้ลงครับโอ้โหลูกนี้ โอ้โหมีราคานะครับคู่นี้มีเงินรางวัลนะครับมีเงินรางวัลนะครับเนี่ย จะมากินข้าวยังอ่ะ เรียบร้อยละพรุ่งนี้ทำงานเปล่า อ๋อ โอ้พี่หายหน้าไปหลายๆวันเลยนะ อ้าว9-3แล้วครับไปแล้วครับไหลราคาแล้วครับ ไปแล้วครับไหลราคาแล้วครับ9-3นะครับ ขอเวลานอกนักกีฬาขอเวลานอกแป๊บหนึ่งครับผูกเชือกรองเท้าก่อนครับเชือกรองเท้าไม่ดีครับเตะแต่ก็ไม่ขึ้นครับ ต้อยหมวกแดงเราวันนี้ไม่รู้อยู่ไหนครับต้อยหมวกแดงเราแพ้มาหลายวันแล้วครับต้อยหมวกแดง สารเชียร์มาลูกนี้เปิดได้อีกโอ้โหอุตส่าห์เปิดได้ลูกนี้น่าเสียดายจังเลยโอ้โห จุก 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 how you จุก how you สบายดี เข้า stadium หน่อยจุกเข้า stadium หน่อย ไปเร็ว ไป หมูย่างหมูย่าง เสิร์ฟดียกของพิสารทำไมครับพิสารเชียร์มาเปิดได้ครับ คิมยกไหลเข้าไปสวยครับ โอ้โห ก็มีดวงครับแต่ก็มีดวง โอ้โห ฟาวอีกครับแต้มเดียวเกมครับฟาวอีกครับ11-3ครับแต้ม11-3แต้มเดียวเกมนะครับ ยกสวยครับ โอ้โห แพ้จริงๆครับฝั่งดุงพิสารสินทรัพย์แพ้ชิมสอโกกกล้วยจริงๆครับ ลงไลฟ์แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับขอบคุณครับเข้ามารับชมครับ